เจดเล่าให้เราฟังว่าเขาเป็นพนักงานขับรถส่งของ อยู่จังหวัดนครปฐม มีอยู่วันหนึ่ง เจดขับรถออกเดินทางไปต่างจังหวัด เพื่อจะไปส่งของให้ลูกค้า เวลานั้นยังไม่ดึกเท่าไหร่ ฝนได้ตกลงมาตลอดทาง เขาขับรถไปได้หลายชั่วโมง ระหว่างทาง เจดรู้สึกง่วงและเพลีย เขาจึงแวะพักรถที่ศาลาเล็กๆริมทาง เป็นสถานที่ดูแล้วไม่น่ากลัวอะไร และไม่น่าจะมีอันตราย เพราะมีบ้านเรือนอยู่ใกล้ๆศาลา สองสามหลัง และมีแสงไฟจากริมทาง บรรยากาศตอนนั้นดูรอบๆแล้วเงียบสงัด มีเพียงเสียงฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง เขาลงจากรถและเดินไปที่ศาลา เพื่อที่จะไปนั่งพักให้หายเมื่อยและหายง่วง และกินของว่างที่ซื้อติดมา เขาคิดว่าจะพักสักครึ่งชั่วโมง ขณะที่เขากำลังกินของว่างอยู่เพลินๆ เขาได้ยินเสียง เหมือนเสียงเดิน แหวกต้นหญ้าสูงๆ เสียงดังแขวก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  อยู่พักใหญ่ เขาพยายามมองไปที่เสียง แต่ก็ไม่เห็นมีอะไร เขาชำเลืองสายตาไปด้านข้าง ปรากฏว่าเห็นเหมือนคนตัวสูงดำ ตอนแรกเจคิดว่าเป็นคนที่จะเดินมาหาเขา แต่มองดูดีๆ มันไม่เป็นรูปเป็นร่างของคน ดูเป็นเงาดำบางๆ กำลังจะเดินมาที่ศาลา แล้วก็มายืนอยู่นิ่งๆ เจดขมวดคิ้วด้วยความสงสัย พยายามเพ่งมอง แต่มองอย่างไรก็มองไม่เห็นรายละเอียดของเงาดำนั้น ประกอบกับแสงสว่างบริเวณนั้นสลัวสลัว ด้วยความที่มันมืดมากและฝนตกตลอดเวลา เจดจึงตัดสินใจตะโกนถามว่า มาทำอะไรหรือครับ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา ความรู้สึกตอนนั้น ตัวเขาเย็นวาบแล่นไปทั่วร่างกาย เขาเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เขาจึงยืนขึ้น และพร้อมที่จะวิ่งหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด เขาอยากจะออกจากศาลาแห่งนี้โดยเร็วที่สุด แต่เมื่อหันกลับไปมองเงาดำอีกครั้ง มันก็หายไปแล้ว เจตตะลึง ขนลุก และขาสั่น เขารีบเก็บของขึ้นรถ และขับรถออกจากศาลานั้นทันที ระหว่างทางที่ขับรถมา เขามองที่กระจกหลังเป็นระยะ เพราะกลัวว่าสิ่งนั้นจะตามขึ้นรถมาด้วย แต่ก็โชคดีที่ไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น พอถึงที่หมาย เจดรีบเข้าที่พักโรงแรมที่จองไว้แล้ว แต่เขาก็นอนไม่ค่อยหลับ พยายามลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ภาพของเงาดำในศาลามันติดตาอยู่ตลอด เจดยังคงรู้สึกไม่สบายใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาพยายามหาคำตอบ แต่ก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ วันรุ่งขึ้นเขาจะต้องเดินทางกลับ เขาจึงขับรถกลับไปยังศาลาพักรถแห่งนั้นอีกครั้ง ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาขับรถไปถึงศาลาในช่วงกลางวัน บรรยากาศดูแตกต่างจากกลางคืนมาก แต่ความรู้สึกหวาดกลัวก็ยังมีอยู่ เจดเดินเข้าไปที่ศาลา เขาพยายามมองไปรอบๆ ทำให้เขาต้องอึ้ง เพราะว่าเขาสังเกตเห็นรอยเลือดสีแดง แห้งเกอะกังอยู่บนพื้นศาลา และมีเศษผ้ากระจัดกระจายอยู่รอบๆ เขาพูดเบาๆว่า มีคนเป็นไรหรือเปล่านี่ พร้อมกับก้มลงไปดูรอยเลือด ปรากฏว่าเลือดมีจำนวนมาก แต่แห้งกังแล้ว ในขณะนั้น มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาหา และถามว่าคุณมาจอดรถทำไมที่นี่หรือครับ เจดบอกไปว่าไม่มีอะไรครับ ชายหนุ่มคนนั้นบอกว่า ผมเพียงแต่จะมานั่งพักให้หายเหนื่อย ชายคนนั้นบอกเจดว่า เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีหญิงสาวคนหนึ่ง เป็นสาวโรงงานที่ทำงานกะดึก มารอรถที่ศาลานี้ แล้วถูกฆาตกรรม ตอนนี้ก็ยังหาศพไม่พบ ไม่มีใครกล้าที่จะมาแถวๆศาลานี้หรอก เพราะเขากลัวกันทั้งนั้น ชายหนุ่มยังบอกอีกว่ามีคนเคยเห็นเธอ และได้ยินเสียงร้องโหยหวนของเธอสองครั้งแล้ว ตั้งแต่เธอถูกฆาตกรรม เจดฟังถึงกับสะดุ้ง พูดได้เพียงว่าเหรอครับ และเขาได้บอกชายหนุ่มไปว่า อย่างนั้นผมก็ไม่พักแล้วล่ะ ขอบคุณครับที่บอกผม เจดรีบขึ้นรถ และขับรถมาด้วยความหวาดกลัว เขาย้อนคิดกลับไปว่า เหตุการณ์ที่เขาเจอเมื่อคืนนี้ มันเป็นอะไรที่หลอนมาก เขาไม่รู้จะทำอย่างไรดี เขาจึงไปทำบุญและถวายสังฆทานไปให้ แต่ถึงอย่างไรเขาก็ไม่สามารถลืมเหตุการณ์นั้นได้จนถึงปัจจุบัน